กับคนที่น้องคุยน้องรอมานานก็บ่ได้ติดต่อหากันโดนแล้ว
อ๋อมันมันมันเป็นจั่งใดคือว่าใกล้สิเข้าพรรษาแล้วกว่ามันนี่
อืม โดย น้องก็เลยตัดสินใจเลือกบ่าวลาวเนาะตอนนี้เอื้อยก็
อื
ก็ฝากขอโทษ
ม
เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เคยติดตามเอื้อยเนาะที่ผ่านมาเนาะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะที่เคยมาช่วยเหลือเอื้อยเนาะก็บ่เคย
จ้า โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเนาะก็ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านโคกปะหวายเด้อเนาะพี่น้องอยู่ทางเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยก็เข้ามาหาเอื้อยผงอ่าหรือว่าสาวผงแม่ฮ้างลูกสี่เพิ่นพี่น้องเอ้ยกะบ่าวต้าเนาะกะมามื้อก่อนก็บ่พบบ่พ้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยกะมื้อนี้เนาะกะได้แวะเวียนเข้ามาอีกเพราะว่าอ่าทางอ่าเอื้อยผงหรือว่าสาวผงเพิ่นก็ได้โทรบอกแล้วเนาะว่าอ่าได้กลับมาแต่รับจ้างดำนาเลยเด้อว่าซั่นก็เลยเอ้าเนาะพี่น้องเนาะก็สิเข้ามาอ่าเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งก่อนเป็นจั่งใดเนาะอ่าเรื่องกับอ่าบ่าวไทยว่าสิมาแต่งสิมาขอมื้อออกพรรษาอ่ามื้อเข้าเนาะพี่น้องมื้อเข้าพรรษาสิมาฮอดนี่แหละโอ้ยบ่าวต้าก็บ่ทันเข้าฮอดพรรษาอยากให้ออกพรรษาแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> จั่งใดก็คือเว้าแหละเนาะพี่น้องเนาะก็เอื้อยผงเพิ่นก็บ่ค่อยอ่าอยู่เรือนเพราะว่าช่วงนี้น่ะเป็นช่วงดำไร่ดำนาเพิ่นก็ไปรับจ้างรับบายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาแล้วก็สิเข้าไปถามไถ่เบิ่งเนาะพี่น้องโดยเนาะกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อเนาะพี่น้องก็คือเว้าแหละอ่ามื้อนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนแน่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็อาจสิครึ้มๆแน่ป๊าดโธ่ลมพัดวุ่นๆอ้ายพี่น้องเนาะมาก็มาบอกให้เพิ่นมานั่งคมขามคือเก่าเช่นเคยพี่น้องโดยสบายดีอุ้ยหายหน้าหายตาไปไสเนาะแต่โดน <laughs> โดยว่าโธ่ยังได้ไปดำนารับจ้างอยู่บ่ช่วงนี้
โดยแม่
เอ อไปดำอยู่ทางใดล่ะ
อยู่ดงน้อยไหคำเนาะ
โอ้อยู่ทางบ้านน้องน้อยว่าคำ
โด
โดยเนาะก็เพิ่นเพิ่นจ้างวันใดๆ
ย มันแสนห้าเนาะ
โอ้เนาะวันแสนห้า
โด
จ้าจ้าก็อ่ามื้อใดจะสิไปอีกบัดนี้
ย ก็ยังบ่ฮู้เนาะ
โอ้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าอ่าดิ้นรนเนาะไปหาเงินหาคำพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยอยู่ล่าบัด
โดย โดยแม่
อ่าคือทางน้องมิกเพิ่นก็คือเว้าแหละลูกผัวก็ได้เลิกได้ลาคือหลายคนคือสิรู้จักเนาะ
โด ย โดยแม่
ว่าก็ คือเข้ามากับผู้บ่าวไทยเพิ่นนั่นแหละเนาะติดต่อบ่ได้เพิ่นว่าเป็นจังได๋สาวผงนี่โทรศัพท์ตายบ่เพิ่นว่า
โด ย โดย
ก็เป็นจังได๋ซะเอื้อยยังอยู่บ่
ก็โทรศัพท์ก็ยังอยู่เนาะ
อืมนะเป็นจังได๋ซะคือว่าบ่ได้คอยติดต่อกับเพิ่น
อืมก็บ่ได้ค่อยติดต่อหากันเนาะ
อ๋อ
กับคนที่น้องคุยน้องรอมานานก็บ่ได้ติดต่อหากันโดนแล้ว
อ๋อมันมันมันเป็นจังไดคือว่าใกล้จะเข้าพรรษาแล้วกว่ามันนี่
อืม โดย น้องก็เลยตัดสินใจเลือกบ่าวลาวเนาะตอนนี้เอื้อยก็
อืมจะสสรุปแล้วนี่คือกับอ่าผัวสิมาหาน่ะ
ก็
ได้เลิกแล้ว
โดยแม
เอ่า
นก็ได้คุยได้เคลียร์กันแล้วเนาะ
อ่าๆๆโอ้คุยเคลียร์กันเป็นที่เรียบร้อย
ทางเอื้อย โดยแม่
อื
นเพราะว่าเอื้อยก็อยากมีหัวหน้าครอบครัวเนาะอยากสร้างอยากสาเนาะเพราะว่าเพิ่นก็โดนเนาะถ้าเพิ่นสิขึ้นมาเพิ่นก็บ่ขึ้นมาจักเทื่อเนาะ
มก็สิ อื ม อือๆๆๆ โดยโดยก็คือเว้าแหละเนาะพี่น้องเนาะก็คือ
โดย โดย
อ่าผู้กับที่เคยโอ้เคยลมเคย
โดย
เว้ากันน่ะแบบบ่เคยเห็นหน้ากันจักเทื่อแม่นบ่
โดยแม่น
อ่าอันนี้บ่าวต้าก็หรือว่า เอฟ ซี หลายๆคนก็คือสิเข้าใจพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยแม่น
อ่าลมลมกันจักเดือนก็ซุมเจ้าลมกัน
โดย สามเดือนสี่เดือนเนาะ
สามเดือนสี่เดือนบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ
โดยแม่น
แม้กระทั่งรูป
โดยบ่เคยเห็นเลยเนาะ
โอ้เนาะอ่านี่บ่าวต้าก็มีอยู่สองคนพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นเคยติดต่อมาหรือว่าให้เขามาถาม
โด ย โดย โดย
ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นคนใดเนาะเพราะว่าบ่าวต้าก็บ่เคยเห็นรูปเพิ่นในอ่าเอื้อยผงเพิ่นให้เบิ่งจักเทื่อหั้นนะ
โดย โดย
เพิ่นก็มีแต่ว่าช่วงนี้ติดต่อกับอ่าสาวพงเพิ่นบ่ได้ว่าซั่น
โด
อ่า
ย
ก็เลยอยากเข้ามาถาม
โดยเพราะว่าเมื่อเมื่ออยู่พุ่นมันบ่มีสัญญาณเนาะก็บ่ได้ค่อยดิ้นโทรศัพท์เนาะ
เอออาๆๆๆ
สัญญาณบ่ค่อยมีเนาะ
สัญญาณบ่ค่อยมีเมื่อทางนั้นเนาะ
โดยแม่น
ก็ ก็คืออ่ากับบ่าวลาวนี่จั่งใดแบบว่ามีคนคบหรือบ่หรือว่าแบบอยากอ่าอันนี้ซื่อ
ก็ ก็เลยตัดสินใจคบบ่าวลาวเนาะ
โอ้สรุปแล้วคบแล้วตอนนี้
โดยคบแล้ว
เอาเนาะพี่น้องเนาะอ่าๆเอาซั่นจั่งใดก็เบิ่งอ่าแยงฮักมักฮักแพงกันเนาะช่วยกันสร้างกันสาซั่นก็กับบ่าวลาวคนนี้นี่เป็นจั่งใดแบบว่าเพิ่นอ่าเคยมีลูกมีเมียมาแล้วบ่หรือจั่งใด
โดย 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 เพิ่นก็เคยมีลูกมีเมียเพิ่นก็เคยมีเมียสองคนคือกันแต่ลูกเพิ่นบ่เคยมีเนาะ
โอ้อาๆๆลูกลูกนี่ยังบ่เคยมีแต่ว่ามีนี่เมียนี่มีแล้วแต่ว่าเลิกแล้วเนาะอ่า
โดยบ่เคยมี โดยแม่ โดยแม่น
โดยคือทางเอื้อยพงเพิ่นนี่ก็เคยมีคือกันพี่น้องเอ้ย
โดยแม่
อืมก็คือสิเข้าใจกันอยู่ซั่น
น โดยเพราะว่าเพิ่นก็เคยมาเฮือนมาซานน้องมาเอื้อยอยู่เนาะนะ
อื
เคยมามาเล่นนำพ่อแม่ลูกเต้าเอื้อยอยู่
ม อืมอืมๆแล้วอ่าเขาเจ้าว่าจั่งใดซั่น
เพิ่นก็ว่าสิมาเฮ็ดตามประเพณีเนาะ
อืมตามฮีตของประเพณี
โดยแม
เนาะ
่
เอาพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าอ่าสิถามเบิ่งเนาะพี่น้องว่า
น โดย
มื้อใดเพิ่นสิมาไหว้มาขอเนาะอ่านี่คือยังบ่ทันฮู้
โดย โดย โดยแม่นยังบ่ทันรู้เนาะ
อ่ายังบ่ทันฮู้พี่น้องเอ้ยก็คืออ่าเพิ่นเพิ่นอายุจักปี
โดย เพิ่นก็ลุๆลายๆกับเอื้อยเนาะ
โอ้ อ่าๆๆไข่เป็ดไข่ไก่พี่น้องเอ้ย
โดยแม่น
อืมๆบัดคือกับบ่าวไทยเด้ถ้าเพิ่นบ่ได้ว่าแนวใดบ่อ่า
เพิ่นก็บ่ได้ว่าเนาะอันทางเอื้อยก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นก็ว่าเออคำใจฮักมักก็เอาโลดใจไผใจมันเนาะห้ามใจไผบ่ได้เพิ่นน่ะ
เพิ่นว่าได้เออเนาะอืมๆ
โดย เพราะว่ามันคุยกันเฮาก็บ่เคยเห็นหน้าเห็นตากันเนาะตั้งแต่คบกันมาเนาะเพราะว่าคุยกับว่าลาวเพิ่นเห็นหน้าเห็นตาเนาะเพิ่นก็มาลิ้นมาหัวนำพ่อแม่ลูกเต้าเนาะ
อืมๆๆๆ อืมๆแล้วก็ได้รู้จักเนาะว่าแล้วก็โอ้ได้เห็นหั้นนะ
โดย โดย
บัดผู้ที่อยู่ไทยบัด
โดย
อ่า ก็วันๆอยู่ได้พี่น้องบ่ว่าจักอ่าเป็นแนวใดเนาะโดยที่บ่ให้เห็นหน้าบ่ให้เห็นรูป
โดย โดย <laughs> หน้าตาก็บ่ได้เคยเห็นเนาะฮู้นี้ก็บ่เคยเห็นได้ยินแต่เสียงเนาะ
อ่า ได้ยินแต่เสียงว่าซั่น
โดย
อาๆๆเนาะพี่น้องเนาะก็
โดย
คือเว้าแหละคนเฮาถ้าว่าสิเป็นสายนิ่งสายแนนกันคือบ่ต้าเคยว่าเนาะเป็นเนื้อคู่กันมันก็หนีกันบ่พ้นคือว่าแหละ
โดย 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 โดยแม่น
ก็คืออันทางน้องนี่ก็เคยเมื่ออ่าเยี่ยมยามถามข่าวทางเพิ่นอยู่บ่
ก็ทาง บ่าวลาวนี่
แม่นๆ
ก็เคยไปหลิ้นไปหัวเฮือนเพิ่นอยู่เนาะ
เออก็เป็นจั่งใดสถานะครอบครัวเพิ่น
ครอบครัวเพิ่นก็สิดีกว่าทางซุมเอื้อยอยู่
อืมมีไร่มีนาแบบ
โดยแม
เฮ็ด่
น
กินคือกัน
โดยแม่นเพิ่นก็บ่ร่ำบ่รวยเพิ่นก็คนไร่ชาวนาคือกันนี่แหละ
อืม โดยโดยก็
แต่ฐานะเพิ่นก็สิดีกว่าทางบ้านเอื้อยเนาะ
โดยอ่าก็คนเรือนเพิ่นหลายบ่
ก็ เพิ่นก็บ่หลายเพิ่นมีลูกสี่คนเนาะ
โอ
ก็อยู่ไทย้ก็สามคนเหลือแต่ คนของอันคนฮักของเอื้อยเนาะอยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนากับพ่อกับแม่โดย
อ๋อเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นน่ะ เออๆแสดงว่าเพิ่นลูกชายโทนไปจักเนาะ
ก็บ่แม่นเนาะก็เพิ่นมีลูกสาวหล้าหนึ่งก็ต่อมา
อืม โอ้เพิ่นยังมีลูกสาวหล้าอยู่
โดยสาวหล้าเพิ่นก็ย้ายมาอยู่ไทยเนาะ
อืมๆๆ อืม ก็คือเว้านั่นแหละซั้นเนาะ อ่าถ้าว่าเจ้าก็เคยเมื่อเห็นทางพุ่นแล้วทางพี่ก็เคยทางพุ่นก็มาเห็นทางพี่แล้วก็ถ้าว่ารับได้ก็โอเคเจ้าก็บ่ติบ่หยังบ่
โดย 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 โดยก็เพิ่นก็ว่าบ่ติเนาะ
อื
หาลูกศิษย์ก็รับได้เพิ่นน่ะ
ม
บ่ติบ่หยัง
ตอน ตอนที่นี่ก็น้องๆเพิ่นก็เอาเมือนำแล้วว่าผู้น้อยนี่
ก็เอาเมือนำเนาะ
เออเนาะ
เพิ่นก็คุ้นเคยเนาะติดอยากอยู่เพิ่นเพิ่นก็บ่อยากมา
โดย ก็คือว่าเล็กน้อยเนาะไปไสอยากอยู่หั้นเดะ
โดย โดย
อา ก็ถือว่าเอ้า จั่งใดก็ทางนั้นก็เสียใจนำเด้อเนาะบ่าวไทยเด้อ <laughs> อ่า
โดยก็ ก็ฝากขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เคยติดตามเอื้อยเนาะที่ผ่านมาเนาะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะที่เคยมาช่วยเหลือเอื้อยเนาะ ก็บ่เคยลืมบุญคุณเพิ่นเนาะ
เจ้าเนาะ โดยถ้าว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเนาะทาง
โดย
อ่าเอื้อยผงหรือว่าสาวผงเพิ่นสร้างครอบสร้างครัวเนาะมีครอบครัวแล้วนี่
โดย โดย
ในการถ่ายคลิปก็ต้องถามทาง
โดย
อ่าลูกผัวเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งได้บัดนี้เนาะพี่น้องว่าจั่งใดยินดีให้อ่าออกสื่อคือเก่าบ่หรือว่าจั่งใดบ่ต้อง
โดยแม่ โดย
<laughs> ได้ขออนุญาตเจ้าของเพิ่นทางนั้นก่อนได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
โดย โดยแม่น
ตอนตอนนี้ยังได้อยู่เพราะว่าเพิ่นยังบ่มีเจ้าของเด้
โดย โดยแม่
อืมอืมๆยังแบบในนามแบบว่าบ่าวสาว
น โดยแม่น
อ่าแต่ว่าเรื่อง อ่าคุยโอ้ลมกับบ่าวไทยนี่โมฆะยกเลิก
โดยยกเลิกเบิดเนาะ
เอายกเลิกเนาะพี่น้อง
ค่ะ โดย
อ่าจังใดก็อ่าจังใดให้เบิ่งคักๆนั่นแหละนะแบบว่าบ่อยากให้ปุ๊บปั๊บพ้าวจังใด
โดย โดย
ศึกษาเบิ่งกันก่อนก็ได้เนาะอืม
โดยแม่น
ก็อีกอย่างคือทางนั้นก็เพิ่นก็บ่มีคนคือกันถ้าว่า
โดยเพิ่นก็บ่มีคนเนาะ
ถ้าว่าคืออันนี้สมมุตินะสมมุติว่าคือทำแต่งทำเพิ่นแต่งเจ้าสิเมือนำเพิ่นบ่หรือว่ามาเพิ่นมาอยู่พี่
โดย เพิ่น ก็เมื่อเนาะเพิ่นว่าสิแต่งมาเฮือน้
โอ เพิ่นสิแต่งมาเฮือนพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าๆๆ
นำเพิ่นบ่มีไผเนาะ
เออยันยันว่ายันว่าเอื้อยก็เอ้ามาอยู่ที่นี่ว่าซั่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เพราะว่าทางพี่ก็ทุกอย่างเนาะแม่ก็ว่าหลายคนแล้วคำว่าเพิ่นบ่มีของก็เพิ่นสิแม่สิให้เพิ่นเอามาเฮือนเนาะทางแม่ก็ว่าอยู่พี่ก็หลายคนเนาะก็บ่กุ้มอยู่กุ้มกินแม่ว่า
อ๋อ อื ม อื มๆๆๆๆอันนี้คือคือสมมุติอันนี้คือสมมุติเนาะสมมุติว่าเมื่อพุ่นปึ๊บนี่เฮือนนี่จั่งใด
โดย โดยแม่น โดย
เจ้าสิม้างเมือบ่แบบว่า
บ่เนาะป้าแม่นสิคือเก่าบ่มากเนาะเพราะว่ามันเป็นของพ่อของแม่เนาะ
เออ อาๆๆๆอาแล้วก็ถามอีกก่อนเด้เนาะพี่น้องให้มัน
โดย
ให้มันสุดเลยซะฉันไปถามแล้วก็ได้อย่างเช่นสายไฟนี่เด้
โดย แต่ไผนี่สิให้น้องมิกใช้ละล่าเนาะ
เออสิโยนให้ทางน้องเมฆ
โดยเพราะน้องมิกเพิ่นก็บ่มีเนาะน้องมิกก็สิลงมาย้อนทางนอนพี่ตุบคือเก่าคันมีสายไฟทางเอื้อยก็สิให้น้องละล่าเพราะน้องก็บ่มี
อา อื มเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อาๆๆดีๆๆซั้นเพราะว่าก็มี เอฟ ซี เพิ่นแฮ่งเป็นห่วงอยู่เรื่องอ่าสายฟืนสายไฟนี่แหละ
โดย โดย
เพิ่นอยากให้อ่ามันหุ่งบ่อนไม้บ่อนหยังเพิ่นนั่นแหละว่าซั้น
โดยเพราะว่าทางเอื้อยสิได้มอบให้น้องมิกเนาะคำเอื้อยมาอยู่พุ่นนะ
จ้าๆดีซั้นเนาะพี่น้อง
โดย
อ่าคือทรัพย์สินที่ว่าเป็นเป็ดเป็นไก่นี่เจ้าเจ้าขายเบิดบ่
ก็ บ่ขายมอบให้แม่เนาะ
เออยกให้ทางนี้
ให้แม่กับน้องโดยให้ทางนี้เนาะ
เออเนาะพี่น้องเนาะอ่าอันนี้ก็คือยังเว้ากันคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดย
อ่าก็เอ้าจะสรุปงานนี้เนาะบ่าวไทยอาจจะได้อกหักนะพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าได้คุยกันแบบว่าจะแจ้งแล้วเด้ได้อ่าบอกกันแล้ว
โดย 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 โดยได้คุยบอกตามตรงแล้วเนาะทางเอื้อยก็
อืมก็อืมสรุปแล้วผู้ที่เจ้าล้มกับบ่าวไทยนี่จักจักคน
ลงมาไทยสองคนเนาะ
สองโอ้เนาะพี่น้องอันนี้บ่บ่าวต้าก็บ่ฮู้ว่าไผเด้อเนาะ
โดย กะ อันจริงใจแท้กะก็คือคนที่สิขึ้นมาเข้าพรรษาเนาะที่ที่เอื้อยคบจริงใจแท้เนาะแต่ก่อนมากะเพิ่นบ่เคยเปิดกล้องเปิดหน้าเปิดตาเห็นเนาะแต่ว่าได้ยินแต่เสียงปาก
เออเออๆๆ อา
แล้วก็คนไทยคนหนึ่งเพิ่นก็เปิดกล้องเนาะเห็นหน้าเห็นตาส่งรูปให้เบิ่งแต่เพิ่นก็เอื้อยเอื้อยก็บอกเพิ่นเพิ่นว่าสิเป็นอ้ายฮักตลอดไปเนาะ
โอ้นั่นน่ะเพิ่นเว้าในนามอ้ายเนาะ
โดยนำอ้ายโดยแต่น้องก็ยินดีเนาะน้องก็นับถือเพิ่นเป็นอ้ายฮักตลอดไปเนาะ
เออ อืมๆๆๆๆ คือคือผู้ที่ว่าอ่าบ่ให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังนี่เพิ่นเว้าว่าสิขึ้นมามื้อเข้าพรรษานี่เป็นจั่งใดซะก่อนสิอันนี้ก็บ่ได้หวั่นใจหยังแหน่บ่
ก็บ่ได้หวั่นใจหยังเนาะก็เพิ่นก็บ่ได้โทรบ่ได้โทรมาเล่นมาหัวนำเอื้อยก็หลายเนาะ
อะฮะ อ๋อ
เป็นเดือนแล้วมั้งแล้วก็ บัดนี้เอื้อยก็เลยตัดสินใจมาเอื้อยก็เลยตัดสินใจบอกเพิ่นเนาะ
อาๆๆคือบัดอ่ากับอ่าผู้ที่เปิดกล้องเห็นหยังนั้นยังว่าเพิ่นบ่ได้เว้าแบบว่าในนามบ่าวสาวปานใด
โดยแม่นเพิ่นแนะนำว่าสาเพิ่นนับถือเป็นอ้ายฮักน้องฮักเนาะ
เออ อืมๆๆ เจ้าเนาะอันนี้ก็คือทางบ่าวต้าก็มีอยู่สองคนพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เคยถามอยู่นะกะว่าอยากแบบว่าจังได๋สงสารน้องนั้นเพิ่นหั้นนะผู้หนึ่งก็ได้อยากให้พอได้อยู่กินบัดผู้ที่ว่าสิพากเครื่องมาให้ก็แล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดย โด ย โดย โดย โดยแม่
อ่านี่ก็จักเพิ่นจังใดก็บ่ฮู้เนาะ
โดยกะเพิ่นบ่ได้เคยโทรมาหาเอื้อยเนาะ
อื
นับตั้งที่บ่าวต้าเข้ามาก็บ่ได้โทรมาเลย
ม แม่นๆเพิ่นก็มาถามว่าอยากได้เบอร์อยากได้หยังตอนนั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็นี่ก็เอาเนาะมันก็บ่ฮู้นำเพิ่นเด้อเนาะ
โดย โดยแม่น โด ยแม่น
ก็คือทางทางทางพูดนี่อ่าแบบจังใดให้หน้าตะกร้าเพิ่นนี่ติดบ้านติดหยังบ่เจ้าเมื่อเฮ็ดทางทางบ่าวลาวนี่
โดยกะ เออกะติดหน้าเพิ่นกะไกลเติบเพิ่นก็มีนาหลายทุ่งอยู
อื่
ก็พออยู่พอกินเนาะเพิ่นก็บ่ได้ร่ำบ่รวยลูกชาวนาคือกัน
ม อืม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  เอาพี่น้องดีดีฉันอ่าช่วยกันอยู่กันอ่าเฮ็ดกันหานะแต่ว่าส่วนหลายนี่เท่าที่บ่ต้าไปนั่นนี่เพิ่นก็สินิยมเฮ็ดสวนมันสวนยางเนาะ
โดย โดย โดยแม่นทางเพิ่นก็ปลูกมันเนาะ
มีบ่ โอ
แล้วเอื้อ้ยก็สิได้เมือเสียหญ้ามันเนาะว่าเฮ็ดว่าของหยังแล้วแล้วก็
เราถ้าว่าเฮ็ดฮีตคองประเพณีเพิ่นมาไหว้มาขอก็คือสิได้เมื่ออยู่พุ่นแล้วบัดนี้
โดย โดยเมือเสียหญ้ามันเนาะ
อ่าอย่างอย่างเช่นแบบว่าลูกผู้ใหญ่เด้
ผู้ใหญ่นี่เพิ่นบ่เมือนำเนาะถามแล้วเพิ่นบ่เมือสิได้เมือ
เอ่อคือ คือเว้าง่ายๆแบบผู้ใดอยากเมื่อก็เมื่อเนาะ
โดยสิเมือเท่ารุ่นเท่านั้นเนาะ
อ่า ผู้ใดอยากเมื่อก็เมื่อพี่น้องผู้ใดบ่อยากอ่าผู้ใดบ่อยากเมื่อก็อยู่นำแม่ใหญ่นี่คือบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะแล้วก็ทางนั้นก็บ่ได้เครียดบ่ได้ชัง
โดยผู้ใดอยากเมือก็อยู่นำแม่ใหญ่ โดย โดย โดยแม่น
อืมยินยินดีต้อนรับ
ทางในใจเบิดก็ โดยทางพุ่นก็อยากในใจเพิ่นก็อยากให้เอาเมือเบิดแต่ว่าทางลูกของเอื้อยบ่เมือเนาะ
อืม ในเพิ่นก็อยากได้ลูกได้หลานคือกัน
โดยเพิ่นบ่มีลูกมีหลานเนาะ
เออสำพอจ้ะพี่น้องเอ้ย
โดย
นี่บ่ได้แม่นว่าเอื้อยเพิ่นนี่บ่อยากให้ลูกเมื่อได้พี่น้อง
โดยก็อยากให้เมือเบิดเนาะทางพุ่นก็เพิ่นอยากให้เอาเมือเบิดเมือ
อยากให้เมื่อ อืม
อันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายช่วยแม่ใหญ่เนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็เฒ่าแล้วเพิ่นก็
อื มอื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 มแต่ว่าคือน้องๆเพิ่นคือผู้ลูกกกนี่ก็ใหญ่แล้วเนาะเท่าเท่าไปทางเท่า
โดย โดย ท้าวบอยเนาะ
อ่าเท่าบอยนั่น
ท้าวบอยก็ท้าวแม่น
อ่าเพิ่นก็ใหญ่แล้วนะก็เพิ่นก็บ่อยากเมื่อ
โดย โดยเพราะเพิ่นติดแม่ใหญ่เนาะเพราะว่าเอื้อยบ่ได้เป็นคนเลี้ยงเองนี่จ้ะ
อืม อ่า ก็คือว่าแหละอยู่ทั้งพี่ก็อ่ามีผู้เบิ่งผู้แยงอยู่สินะ
โดย โดย
อ่า
แม่น
ก็บัดตกแรงตกหยังมากก็
โดย
อยากเมื่อก็เมื่อหรือว่าอยากไปไสก็ไปเนาะพี่น้อง
อืมโดย โดยคิดฮอดก็มาเยี่ยมมายามทางเอื้อยก็
อ่า แม่นแม่นแม่นก็ก็บ้านบ้านหนองน้อยบ่
โดยดงน้อยห้วยคำเนาะ
โอ้ก็บ่ไกลปานใดพี่น้องเอ้ยแล่นรถถ้ารถจักรนี่ประมาณบ่ฮอดชั่วโมงเนาะอ่าถ้าแล่นไวพี่น้องบ่ฮอดชั่วโมงก็บ่ไกล
โดย บ่ฮอดชั่วโมงเนาะ โดย โดย
ก็จังได๋จะดำไร่ดำนาทั้งนั้นแล้วแหละ
แล้วแล้วเนาะ
เออเนาะพี่น้องเนาะอ่าๆๆมีแต่ว่าถ้าว่าเมื่อลิ้นเมื่อหัวเพิ่นก็เฮ็ด
โดย
เสียหญ้ามัน
โดยแม่น
อื ม คือคือคืออันเว้าแหล้วเนาะอยากอยากแบบว่าทางพุ่นก็ให้มาเห็นทางนี้นำเรื่อยแน่สินะต่างคนต่างไปมาหาสู่กันมันก็
โดย โดยแม่ แม่ โดยแม่
โอเคสินะ
โดย
มันคือผู้ที่ว่าเพิ่นอยู่ไทยเนาะพี่น้อง
โดย
ก็เอื้อยพงเพิ่นก็บ่ได้ติคือกันแต่กี้นะอ่าแต่ว่ามันมาเสียแต่ว่าบ่เคยเห็นหน้า
บ่ได้ติเนาะตะกี้ก็ โดยแม่
และก็มันมันเป็นการที่ว่าอ่าจังได๋นัดกันมื้อออกพรรษาแต่ก็
โดย
แต่ก็แบบว่าขาดการติดต่อไปเป็นเดือนแม่นบ่
โดยก็บ่ได้ชุดติดต่อมาเพราะเอ้ยมาพุ่นก็มันบ่มีสัญญาณก็บ่ได้ติดต่อก็ก็คุยกันมาตั้ง
อ๋อ
สามสี่ เดือนก็บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเนาะ
อื มก็คือก็สิแม่นคือความเพิ่นว่าอยู่เด้พี่น้องเนาะอ่า
โดย
จังได๋ชื่อเฟซฮักฮักแท้บ่ว่าหยัง
ฮักแท้บ่แค่ไผเนาะ
เออก็เดี๋ยวว่าฮักแท้แพ้คนใกล้ชิดนะเนาะพี่น้อง
<laughs> โดยฮักแท้แพ้คนในใจก็
<laughs> อ่า
<laughs> แม่น
แต่ก็คือเว้าแล้วถ้าว่าคือทางเอื้อยเพิ่นมีครอบมีครัวแล้วนี่ก็
โดย โดย
อ่าบางบางทีเนาะพี่น้องอาจสิบ่ได้ถ่ายหรือว่าอ่าถ้าว่าลูกผัวโอเคบ่เป็นหยังก็ถ่ายก็แต่คือสิบ่ได้นำเสนอแบบ
โดย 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 โดย
ถามเรื่องผู้บ่าวผู้สาวแล้วเนาะพี่น้อง
โดยแม่น
อ่าคือเป็นเป็นหยังเนาะตอนแรกที่บ่าวต้าคือถามเรื่องบ่าวสาวสินะเพราะว่าก็มี
โดย โดย
เอฟ ซี เพิ่นอาจังใดติดต่อมาแล้วก็ถามบ่าวสาวแล้วก็เอ้าเว้ามื้อนึงมื้อนึงยาวมาเท่ามื้อนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย่ โดย โดยแม่น
อ่าก็ส่วนหลายนี่ก็คือว่าแหละอ่าทางเอื้อยเพิ่นบัดเป็นแม่ฮ้างแน่สินะผู้ที่ว่าเพิ่นเป็นบ่าวโสดเพิ่น
โดย โดยแม่น โดย
สนใจ
โดย
จังใดก็บ่ให้ติบ่ให้ว่ากันเนาะ
โดย
อ่าบ่ให้ติบ่ให้ว่ากันเด้อเนาะเพราะว่าการที่สร้างครอบสร้างครัวคือทางเจ้าก็อยากมีหัวหน้าครอบครัวแม่นบ่
โดย โดยแม่น
อ่าก็อยากมีหัวหน้าครอบครัวแบบว่าพาสร้างภาษาเนาะ
โดย
อ่าอ่าอ่าก็แบบคือโอ้ล้มกันนี่ได้ถามเพิ่นเบิดทุกสิ่งทุกแนวแล้วบ่แบบว่าเลิกกันแบบใดกับลูกกับเมียจังหน่อย
กะ กะได้ถามเบิดแล้วเนาะถามเพิ่นคุยกันเบิดแล้ว
เอ อ จังหน่อยว่าเลิกบัดคือบ่เลิกบ่แห้งแล้วเนาะ
โดยเพิ่นก็เลิกกันกับเอื้อราศีใบน้ำตาลเรียบร้อยื
อ มเอาให้มันคักๆได้เรื่องอ่ะ
โดย
ลูกเรื่องผัวเรื่องลูกเรื่องเมียนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
จังหน่อยเวลาเอายังบ่ได้ฉีกใบน้ำตาลสันกลมยากันเรียบร้อยพอแห้งอีกแล้วเนาะอ
โดย โดยื
มก็คืออ่าตามฮีตคองประเพณีนี่
โดย
อ่าทั้งพ่อแม่เพิ่นแบบว่าเพิ่นมาตุหากันแล้วบ่เพิ่นเว้าแล้วบ่
กะเพิ่นเว้าแล้วเนาะเพิ่นว่าสองคำบ่คือคำหนึ่งนี่แหละเพิ่นเว้ากันแล้ว
อืมประมาณคำสองคำพี่น้องเอ้ย
โดย มิดดับไหมเนาะ
เอออ่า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 ก็จังจังเว้ากันอีกเทื่อนึง
โดยแม่น
อืมอืมอืมก็คือว่าแหละเอ้าเนาะ
โดย
เอาออกนอกประเด็นก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าจังได้ชะเรื่องอันนี้ที่ดินที่ดอนนี่นะสมมติว่าคือสมมุติอ่า
โดย
เที่ยวไปเที่ยวมาหากันได้บ่แบบว่าเพิ่นเพิ่นทางบ้านเฮานี่เพิ่นเอิ้นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะทางบ้านบ่าวต้านี่เอิ้นไผย้อนบ่หรือว่าหยัง
เออไผยอนโดยแม่
แม่นบ่ก็คือทางเจ้าก็มาพี่ได้ทางนั้นก็เมื่อพุ่นได้สินะ
โดย โดยแม่น
เอ อ
ทางทางที่ดีของเอื้อยก็อยากให้ไหวเป็นไผยอนดีกว่าเนาะเพราะว่าอยู่ทางพุ่นทางพี่ก็ได้เนาะ
แม่นนะนะ
คำเอามาเฮือนแหละมันสิยากนะเฮามาอยู่พี่ก็บ่ได้เนาะ
โดย อ่านี่แหละเนาะพี่น้องแบบว่าอยาก
โดย
บางบางที่นะแบบโอ้อยากอยากมานะหาแม่เฮาเด้สินะ
โดย โดยแม่นแม่น
อืมเลย
ทางที่ดีเอื้อยก็จะให้ไหวเป็นไผยอนเอาเนาะอยู่ทางพุ่นทางพี่ก็ได้หั้นนะ
โดย เนาะพี่น้อง ฮ่าว่าก็เฮ็ดจั่งใดเออเนาะตอนแรกก็ซ้ำว่าทางพุ่นแล้วก็ชวนเพิ่นมาไถนานี่บ่ได้บ่
โดยได้คือกันเนาะเพิ่นก็เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เพิ่นต้องแฮงเพิ่นก็ไปปั้นคันนาเพิ่นเนาะวันนี้ก็บ่ได้ว่า
ได้บ่ เออถ้าว่าแบบ
โดย
มันมีน้ำมีในเพิ่นมาไถให้ได้เด้เนาะ
ก็ โดยมาถ่ายดำได้เนาะเพิ่นก็มาครั้งแรกเพิ่นก็ว่าสิเอาก้ามาแต่เพิ่นเพราะว่า
เอ อ
ดำนาแล้วเพราะว่าก้าก็เดียวเพราะว่ามันบ่มีน้ำก็เลยถ่ายถิ่มซื่อเนาะเพิ่นว่า
อื มเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าๆๆถ่ายทิปซื่อๆทางนั้นก็ได้
โดยเพราะว่าเพิ่นครั้งแรกเพิ่นก็ว่าสิเอามาดำให้แม่ทั้งแม่พี่เพิ่นว่าสิหลายก้าก็เลยมันบ่มีน้ำมา
อืมๆๆๆ โดย
เลยถ่ายก้าถิ่มซื่อ
อา ถ่ายทิปเนาะก็อยู่นำนาก็ถ้าว่าอยากได้ก็เดี๋ยวสิถามถ้าพ่อเพิ่นเหลืออยู่
ๆโดย โดย
อ่างามขนาดกานะ
โดย ก็เอาเพราะว่าบ่มีก้าเนาะก้าเขาดอยได้อยู่
เนาะพี่น้อง อื มแม่นๆกล้าเขาดอล่ะ
โดยแม่
เดี๋ยวสิลองถามถ้าพ่อเพิ่นว่า
โดย
ว่าเหลือน้อยเหลือหลายส่ำใดเดี๋ยวสิบอกเด้อ
โดย โดย
อ่าก็คือว่าแล้วจั่งใดก็
เพราะว่าบ่มีก้าดำเนาะอันนี้น้องหากะไถแล้วมื้อเช้านี้เนาะไถขุดมา
อืมสู้ๆไปอ่าจั่งใดถ้าว่า
โดย
เพราะว่าคนลาวคนไทยพี่น้องเอ้ยก็ถ้าว่ามาหาหรือว่าฮักมักกันก็บ่บ่เกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดยแม่น
อ่าแต่ว่าอันนี้ทาง ก็เลือกผู้ที่ว่าเห็นหน้าเห็นตาแล้วก็ใกล้กว่าว่าแล้วก็ได้อืม
โดย โดย ก็เลือกคนลาวคือกันว่ามันใกล้บ้านเราเนาะ
อืมๆๆๆๆอ่ะโอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็เดี๋ยวบ่าวต้าก็คือสิได้ขอตัวกลับแล้วก็ไปเวียกไปงานต่อเนาะก็
โดย โดย โดย
มาแวะเวียนมาถามเบิ่งในมื้อนี้ก็ถือว่า
โดย
ตกสะงักอยู่บ่าวต้าก็ได้เพราะว่าที่แรกคิดยันว่าแบบบ่ทันแบบ
โดย
มีคนโอ้คนลมทางนี้สิดอกบัดว่า
โดย
ที่ติดต่อกันขาดๆเขินๆนี่ก็ย้อนไปอยู่พุ่นแล้วก็กลับ
โดย
ทางเอื้อยเพิ่นก็เลือกบ่าวลาวเนาะพี่น้องเนาะ
โดยแม่
อ่า อ่ะโอเคเด้อเอ้ยเด้อเบิ่งเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิ
โดย
เงินไว้ให้น้องนันเพิ่นซื้อขนมก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้เนาะมื้อนี้ไปทางใดคือบ่มาเลย
อยู่เทิงเรือนเนาะมีเนาะ
ว้าโธ่เนาะพี่น้องสิได้
โดย
อ่าพอไม่รถคือดื้อเอิ้นคือบ่ดื้อบาดเลยเนาะพูด
โดย <laughs> เพิ่นติดพ่อใหม่แต่ขนาดเนาะโดยขอบใจเด้อโดย
<laughs> โดยเนาะอ่าไว้ให้อ่าเพิ่นซื้อกินขนมเนาะพี่น้องอ่ะ
โดย ขอให้บ่าวต้าร่ำรวยเด้อขอให้โชคให้ดีขอให้มั่งให้มีเด้อ
สาธุเนาะพี่น้องเนาะไปซั่นอ่ะขอไม้คืนได้อบาดนี้อ่า
โดย
ฮะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยหากว่าเนาะคลิปนี้บ่าวต้าเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็อ่าคลิปนี้ก็อ่าบ่าวไทยก็คือสิได้อกหักแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าได้เบิ่งได้ชม เพราะว่านัดกันมื้อออกพรรษาว่าซั่นแต่ก็สุดท้ายก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยคนบ่เคยพ้อหน้าพ้อตาเห็นหน้าเห็นตากันจักเทื่อเนาะลมกันมา สองสาม เดือนก็มีแนวคิดจิตใจอ่ามักผู้ที่ว่าเห็นหน้าเห็นตาว่าซั่นทางเอื้อยเพิ่นก็ได้บ่ตาก็เอ้าเนาะจักสิว่าจังใดแหละความมักความฮักมันก็ห้ามกันบ่ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าจังใดก็อ่าสู้ๆเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ฮักให้แพงคือพี่คือน้องเนาะพี่น้องเนาะอ่ะจังใดก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปซะก่อนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องเอ้ยไปบัดนี้พี่น้องเมื่อละบ่ตาก็ได้